ยี่สิบ ปีกองทุนซะกาตและการกุศล มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวาระสำคัญ ในการฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี แห่งการแบ่งปันและช่วยเหลือสังคม งานนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์อรุณบุญชม จุฬาราชมนตรีเป็นประธานในพิธี มีกิจกรรมเสวนาพิเศษ ยี่สิบ ปีกองทุนซะกาตจากรากฐานแห่งการให้สู่ความงดงามของสังคมที่ยั่งยืน นิทรรศการประวัติความเป็นมาของกองทุนซะกาตและกิจกรรมของกองทุนซะกาตและการกุศล ในวันจันทร์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ณ ห้องประชุมใหญ่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ร่วมเดินหน้าสู่อนาคต สร้างโอกาสและแบ่งปันความหวังไปด้วยกัน กับกองทุนซะกาตและการกุศล มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย